ผังเมืองที่ดีทำง่าย แต่นักผังเมืองไดโนเสาร์ คิดไม่เป็นครับ ท่านไปชานเมืองนะครับ คงเคยเห็นนะ ว่ามีโรงงาน ตั้งอยู่กลางทุ่งนา หรือมีหมู่บ้านจัดสรรเข้าไปอยู่ในที่ลึกๆในพื้นที่เกษตร มันเกิดขึ้นได้ยังไง นี่แสดงว่าบ้านเรานี่การผังเมืองค่อนข้างที่จะมั่วๆไหม ผังเมืองกรุงเทพของเรามีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บัดนี้ผ่านมา สิบสอง ปี ยังไม่ได้แก้ไขใหม่ ทั้งทั้งที่ควรจะแก้ทุก ห้า ปีเพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นจริง ผู้ว่าชัชชาติ เคยบอกว่าจะรีบทำ ตัวเองมีนักผังเมืองอยู่ สี่สิบกว่าคน นี่ผ่านมาจนจะหมดวาระแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันที่จริงการวางผังเมืองที่ดีนั้นไม่ยากเลยครับ เราต้องห้ามสร้าง อะไรที่ไม่เหมาะสมนะครับ เช่นที่ไหนก็ตามสั่งไปเลยครับ โรงงานทั้งหลายห้ามสร้างกันขึ้นมาส่งเดช และรัฐบาลหรือท้องถิ่น ก็จัด ที่ตั้งให้ เช่น เวนคืนที่ดิน หรือซื้อที่ดินจากภาคเอกชนในราคามากกว่าราคาตลาด สองเท่าหรือเท่าครึ่งก็ได้ คนขายที่ดินก็สบายใจ เราได้ที่ดินมาสร้างเป็นนิคมอุตสาหกรรม โรงงานทั้งหลายต้องมาอยู่ในนิคม จะไปเผยแพร่ ทำให้เกิดมลพิษไม่ได้ บ้านจัดสรรก็เหมือนกันครับ ไม่ใช่ใครจะนึกจะสร้างอะไรก็สร้างขึ้นไม่ได้ส่งเดช ตามท้องไร่ท้องนา มีบริเวณที่ควรจะให้สร้างได้ บริเวณที่สร้างได้เสียภาษีเยอะ บริเวณที่สร้างไม่ได้ ไม่ต้องเสียภาษีหรือเสียแต่น้อย อย่างนี้เราก็จะได้มีผังเมืองที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่ปล่อยไปตามยถากรรมอย่างที่เป็นอยู่ ในปัจจุบันนี้นะครับ